สวัสดี เอฟ ซี เราได้มาถึงแล้ว ต่างประเทศ ปลอดภัย <laughs> ปลอดภัยแล้วครับ ปลอดภัยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้เดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังนั้นปลอดภัย
Thằng Hành lên chưa? Thằng Hành lên chưa cô?
เดี๋ยวก็ต้องผ่านตมอีก ใช้เวลาเห็นบอกว่าผ่านตมใช้เวลาเยอะ เยอะมากนะครับ ใช้เวลาเยอะมาก โอ้ย เครื่องจอดแนบสนิทแล้ว บรรยากาศ รู้สึกว่าจะร้อนอบอ้าว ในเครื่องนะ เพราะอุณหภูมิมันปรับ แต่เดี๋ยวผมออกเดินออกไปข้างนอกคงจะดีขึ้นนะครับ เป็นไงสัญญาณภาพดีไหมครับ สัญญาณภาพโอเคเนาะ ครับ ถ้าดีไม่ดีก็บอกมาแล้วกันครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ขอบคุณมากที่ติดตามขอบคุณมากมาก นะตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ เครื่องจอดเรียบร้อยนะครับ เครื่องจอดเรียบร้อย กำลังจะลงเครื่อง นะกำลังลงเครื่อง ตอนนี้เครื่องน่าจะ จำไฟกับบกแล้ว ครับไปกันณเดชน์นะครับ ไปกันณเดชน์ไปเที่ยวกันณเดชน์วันนี้ เรามาถึงแล้วนะครับ เครื่องลงปลอดภัย เครื่องลงปลอดภัยนะครับ
Không ạ, lái xe của anh Nam tặng cho đó đó.
อ้าวเริ่มขยับขยายเริ่มเดินแล้วนะครับ เราจะไป ตรวจคนเข้าเมืองนะครับตรวจคนเข้าเมืองขั้นตอนต่อไปนะครับใช้เวลานานนิดนึง นะใช้เวลานานนิดนึงนะครับเริ่มทยอยออกแล้ว นะเริ่มทยอยกันออกแล้ว โอ้โห ขอบคุณขอบคุณ ใช้เวลานิดนึงครับใช้เวลานิดนึง
Lần lượt nói này nói này ai cho mình để mình.
เราก็จะเดินทางต่อนะครับเดินไปแล้ว ไม่ลืมอะไรแล้วนะ
เล็กกระเป๋าเขียวของเล็ก
ไหน
ข้างบนนั่นนะ
ไว้ไหนไม่ใช่
ไม่ของเล็กเปล่านะ
เปล่าเปล่า เราโหลดไปหมดแล้ว
จะเอากระเป๋าคนอื่น
ไปนะครับ หน้าเดิน Thank you ครับเราก็เดินออกกันแล้วครับ <laughs> Thank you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  Bye bye <laughs> ทักทายทักทาย โอ้โห บอกแล้วอากาศหนาวเอ้าเฮ้ยเราต้องขึ้นรถอีกนี่วาเนี่ย น่าจะขึ้นรถอีกนะเนี่ย ไม่ได้เดินขึ้นสนามบินเลยฮะ ต้องเดินระวังนะครับเดินระวังหน่อยเดินระวังหน่อย ต้องเดินระวังหน่อย ไป ขึ้นเครื่องครับ ลงเครื่องแล้วไม่ขึ้นรถ นี่ครับลงเครื่องแล้วขึ้นรถ เราก็นึกว่าจะขึ้นเลยนึกว่าจะเดินเข้าเลยโอ้มา ครับเรานึกว่าจะเดินเข้าเลย โทษนะครับ โทษนะครับ เราก็นึกว่าจะเดินเข้าเลย <laughs> ที่ไหนได้ มาขึ้นรถทัวร์ ครับก็บรรยากาศนะ บรรยากาศบรรยากาศ ครับ ปันใจปันใจปันใจเข้ามาหน่อย
ไม่ได้นะมันมีพรบคุ้มครอง
เดี๋ยว
หน้าเนอะ
เออพ่อไม่ได้ถ่ายหน้าใคร
เออ
พ่อถ่ายตัวพ่อเอง ครับ
เดี๋ยวค่อยปิดไปก่อน
อืมอืมอืม อืม บรรยากาศนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ไปตรวจตม ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ แล้วก็ตรวจเสร็จก็ต้องไปรอกระเป๋านะครับ แล้วก็นั่งรอรถ ต้องเดินทางไปอีกนะครับต้องเดินทาง จากฮานอยนะเรามาฮานอยนะครับก็ ต้องเดินทางไปอีก ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว ปกติเราลงเครื่องแล้วเราก็จะถึงสนามบินเลยแต่นี้เราต้องมาต่อต่อรถนะครับต่อรถ สัญญาณเน็ตเป็นไงมั่งก็ไม่รู้ ไม่ตัวหรอ รอ แต่ว่ามันเป็น ไม่นั้นก็มีแต่พวกแซนด์วิชแหละ อ่าเป็นโปรแซนด์วิชมันเป็นข้าว รอ รอรอบแล้วรอแล้ว แอร์เอเชียก็ มีขนม ขนมเบครับขนมเบ
ขายจริง
เออ ถ่ายรูป
มาแล้วค่ะ
อ่า
เอา
เรียบร้อยรถถึงที่หมายแล้ว รถถึงที่หมายแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องต้องเดินเข้าไปตมอีกทีนะครับ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน นะครับค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินไป ครับ ก็ จับกลุ่มกันนะครับจับกลุ่มกัน ค่อยๆเดินไป นะครับ ก็มีรถ รถมาส่งนั่นรถมาส่ง รถมาส่ง เป็นรถมาส่ง ครับ ก็เดินเข้า นะเดินเข้าไป ครับบรรยากาศของ ที่ ต่างประเทศก็เป็นอย่างนี้นะครับที่ต่างประเทศ นะครับก็เรื่อยๆ นะครับเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราก็ไปจะไปตมกันแล้ว นะครับจะไปตมกันแล้ว